โชว์สตอรี่อุ๋งอิ๋งค่ะ
ราคา
ราคา
สามร้อยสามสิบสามบาทสามวันค่ะตั้งแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็น story เรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิ๋งว่ามาพอพ่อโจแล้วเป็นจังไหนแต่ว่า
เออ แมน
เขาเคยได้ยินแต่เรื่องเล่าเขาบ่เห็นเป็นภาพไงพ่อ
แมนเอา
ที่นี่เขาสิเห็นเป็นภาพเลย
เห็นปะ
เป็นละครค่ะ
นี
เออ
โอ้ละครสั้น
่
ทุกไลพี่น้องสิเห็นเป็นเอา
นะ
เป็น
พี่ๆศิลปินรับเชิญขึ้นมาแต่ว่ารอบนี้คือไลจะเป็นไลของชีวิตอุ๋งอิงล่ะค่ะของพ่อโจ
แมน จะเป็นละคร จะจะเป็นละครสั้นนิดนึงให้พี่น้องได้เบิ่งเป็น เซินนะครับซึ่งถ้าหลายคนเคยย้อนกลับไปช่วงโควิดนะครับเราจะทำเป็นละครสั้นแบบนี้นะครับโดยฝีมือของอาจารย์มิกกี้ เนาะ
มาแล้วแม่นมาแล้ว
เออพี่แมนมาแล้วเอาอุ๋งอิงเอาก่อนเอาก่อนลุงแมน
อย่าลืมคนคอยค่ะ จ้าแม่ นะคะอีหลาขอฝากเพลงใหม่ของลุงแม่นั่นเลยเด้อจ้า
เพลงหยังล่ะจ้า
เมื่อยค่ะมักเมียเขา
นี่
นี
คร่ับ
มือเอื้อนค่ะเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะที่ช่องสาวน้อย
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ลำเพลินนะคะอินดี้เรคคอร์ด
ใครเป็นนางเอกใคร
ฝากกดไลค์กดแชร์เลย
ผู้ใดเป็นนางเอกเพลงนี้
เป็นนางเอกครับ ใครเป็นนางเอก
พี่มอนค่ะบ่มีอีหลาแต่ว่าอีหลาก็ค่อยดันอยู่ข้างหลังคือ
นะ
เอ
เก่า
อ เพราะช่วงนี้
เดี๋ยวพระเอกพระพระเอกอีกพระเอกคนหนึ่งพระเอก
ศิลปินคนนี้จะ สำหรับพระเอก
พระเอก
ว่า ผู้จะว่าต่อ
เมื่อยคักมักเมียเขา
นี่นะ
มาเอิญได้หนอ
เออ อ่ะมาอย่าลืมคนคอย
จนแรงคิดฮอดแห้งได้จ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาที่ตั้งสิ่งไหนไม่ทาสมมายาเมื่องานวันแต่ ทุกงานเก็บเงินเก็บทองได้พอสองสามหมื่นละไปส่วนน้องสิเก็บหัวใจถ้าพี่ชายให้แม่มาขอมีกินเหล้าหลายได้เดี๋ยวรักกันพักบ่เพียงพอทำงานตั้งตั้งตั้งพอน้องจะรอวันมืออายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแรงคิดฮอดแห้งได้จ้าอย่าลืมคนน้อยยังคอยท่าอยู่บ้านนาที่ตั้งสิ่งไหนไม่ทาสมายางานวันแต่งที่ตั้งสิ่งไหนไม่ทาสมายา เมื่องานวันแต่ง ขอบคุณค่ะ
เอาอีกเพลงไหมลูก
จ้า
เอาอีกเพลงไหม
อาจารย์คะเดี๋ยว ลองลองอันว่อนทองพลังใช้ก็ได้ค่ะ
เอาได้เอาแม่
อีหลาขออนุญาตในเด้อจ้าอาจจะลองว่า
เป็นวันแรกเป็นวันแรกที่ลองจะร้องบนเวทีใหญ่และใส่ดนตรีสดดู
เก่ง แม่นค่ะ โอ้ย โอ้ย ละวาสนา น้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยแน่นอน โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา ละมือหนึ่งนางยืนให้อยู่ริมบึงพลานชัยบนน้ำอ้อมก่อเก่ง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำพึงย่อมือไหว สามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงให้คนนั้นที่โดนใจเด้อเจ้า ละอยู่ฟ้าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงนกฮูกเอิญเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยแน่นอน โอ้ยนอ โอ้ยนา โอ้ยนานา โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนผมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่ได้นั้นไงส่งตามสายลม โอ้ยแน่ใจสาธุนะขอจงองค์พระคาถาน้ำก่อนพระธานิทองน้ำกองเพื่อเพียนดินพระลานเดือดเดือดเดือดแล้วใจ ที่ที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนได้เป็นนิจลูกเหมือนขอพรที่เขากลับบ้านเมืองนอนจะเขาจะจอดไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นแดนสูงส่งเคียงคู่ท้องทิ้งทุ่งนาหนึ่งลุงลืมท้องทุ่งนากินน้ำตาอยู่หลังยังมีไม่ดีเจ้าพ่อไม่เห็นสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว เธอเจ้าพ่อพระราชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใจได้เกี่ยวมองเลี้ยวแลมองพี่ก็ต้องค่อยพอใจได้เกี่ยวมองเลี้ยวแลมองพี่ก็ต้องค่อยพอรอตะคนจากบ้านนั่นแล้วจากคนลูกว่าน้อยเพียบใจหูเขาก็ยังเบาบางไปไปจนสาใดในน้องไทยเขาปล่อยเขาบ้านเงินอ้อยน้ำตาเป็นหัวบ้านเสียเลยลูกเอ๋ยมันช้ำมันชอบคนจะพ่อจะบอกให้เขาคืนมาจ้าว่าไว้แล้วว่ามีคนไทยก็สิเดินมาป่าจะกลับมาวิ่งพื้นขึ้น